ไปเลยดูแลหน่อยสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่นัทครับ สวัสดีครับ
อาร์ตพี่นัทเหงื่อออกหมดแล้วเนี่ย
ครับผม อ้าวซับเองซับเอง
อาบน้ำหน่อยจิบน้ำหน่อยจิบน้ำหน่อย
น้ำน้ำน้ำฮะ
โอ้ดูแลดีจริงๆครับผมครับผม
ดูแลดี พัดวีปฏิบัติพัดวี
ครับหลังเวทีไม่มีหรอกนะฮะอย่างนี้นะฮะ
ครับ ครับ
เป็นการเผาหน้าล้วนๆนะฮะ
โอ้แหละ สร้างภาพกันล้วนๆแหละ
ไม่แต่ชอบนะเวลาแบบพี่นัทแบบช่วยกันร้องทุกคนก็ร้อง
ฮะ ใช่
ยื่นไมค์ให้ก็ร้องคืออาชีพเราไม่มีทำแบบนี้ไม่ได้นะ
ใช่ โหทำไม่ได้ถ้าอาร์ตลงไปแล้วแหวกเป็นทางเลยแหละ
เอาช่วยกันถามหน่อยเร็วอะไรก็ไม่ได้เนาะ
ไม่ได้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 
ต้องถามกันเองด้วย
เดี๋ยวเรามาขอถ่ายรูปกับพี่นัทก่อนดีกว่านะก่อนอื่นนะ
ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวช่วยกันไป background ด้วยนะแฟนคลับทั้งหลายนะครับ
อย่าแหวกเห็นทุกคนเห็นหมดแน่นอน
ดูร่าเริงนะครับดูมีความสุขกับโชว์ของผมนะฮะ
นะเฮฮากันได้นะครับ
ครับ
มาป้ายใครมีป้ายนะครับนัทนี่ชูกันขึ้นมาเลยมา
คชาเอาลงไปก่อนครับ
ครับ คชาคว่ำก่อนนะครับ เขียวปือมาเลยนะครับ
แชร์กันด้วยแชร์กันด้วย
1 2 3
เอ้ย
อีกรอบหนึ่งนะครับ
เฟซบุ๊ก
ครับโอ้
Facebook นะครับ
1 2 3
1 2 3เย
โอเค้ มาโอ้โห
อะไรนะของพี่นัทอะไรนะของพี่นัท
อะไรนะอ๋อมีของพี่นัทอีกกล้องหนึ่ง
ครับผม
ไอ้กล้องนี้ยิ้มกว้างๆหน่อยเยอะกล้องพี่นัท
เอาอย่างนี้เหรอ
เป็นนักเทพหัสดินฝากถ่ายมา
มา ไม่ใช่
ครับ
ของพี่นัทสารธรเนี่ยแหละ
อ๋อครับ
1 2 3เฮ้
เย
โอเค้
ขอบคุณครับ
ถือว่าเป็นศิลปินที่แฟนๆรักมากนะครับเพราะว่าเป็นกันเองเหลือเกิน
ใช
อยากจะรู้ว่าถ้าผมลงไปร้องข้างหูน้องเขาอย่างนั้นบ้างเนี่ย
่ ของพี่โอเค
นะ ทำไมอ่ะ
แต่ถ้าผมลงไปเนี่ยพังแน่ๆไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
อ๋อเหรอ ผมเมื่อกี้คน นี้กรี๊ดแบบ คือมันดีใจมากนะ
ใช
จริงเหรอเขากรี๊ด่แบบเมื่อกี้เลยอ่ะ
โอ้โหพี่นัทเดินหันหลังไปมองอาจจะมองไม่เห็นคนนี้กรี๊ดดังที่สุดเลยเดี๋ยวคุย
โอ้โห ใช่ น้องคนนี้กรี๊ดสั่นไปหมดเลยนะ
เดี๋ยว เขาชอบเขาชอบต้องถามพี่นัทก่อนเพราะว่า
ครับผม
ครับผม
เพลงล่าสุดที่เพิ่งร้องไป
ยิ่งคุยยิ่งเหงาครับ
ยิ่งคุยยิ่งเหงาตอนนี้มีสิทธิ์ที่จะขึ้นอันดับหนึ่งในที่โฟ Top Airplay นะ
ใช่
ลุ้นอยู่ครับลุ้นอยู่สัปดาห์ล่าสุดเป็นอันดับ2
ฮะ เดี๋ยวเราจะประกาศคืนนี้
คืนนี้ครับอ๋อวันนี้วันเสาร์เนาะ
ครับ ใช่
คืนนี้
นัทอยากจะบอกอะไรกับครับนัทอยากจะบอกอะไรกับแฟนๆที่โหวตให้กับเพลงนี้บ้าง
แต่ว่า ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันขอเพลงเข้ามานะครับเพราะว่าชาร์ต EFM นี่จัดจากจำนวนเพลงที่เปิดใช่ป่ะจำนวน airplay นะครับก็แสดงว่าถ้ายิ่งสูงก็แสดงว่าเพลงยิ่งถูกเปิดเยอะนะครับและการที่จะถูกเปิดเยอะได้ก็ต้องอาศัยแฟนเพลงทุกคนที่ฟังวิทยุนะครับชอบกันเข้ามาขอกันเข้ามาก็ต้องขอบคุณมากๆ
ถูกต้อง ใช่ ครับ
โหนี่
มากๆจริงๆ
ครับนี่
รู้สึกว่าตามมาจากกรุงเทพก็มีนะฮะ
ไหนใครตามพี่นัทมาจากกรุงเทพยกมือหน่อยฮะ
อ่า
ทำไมดูไม่ค่อยกล้าแสดงตัว
ครับผม
ครับบางทีหนีที่บ้านมาด้วยนะครับไม่ได้แจ้งไว้ด้วยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอากล้องไม่ถ่ายนะครับ
นะฮะอ่ะโอเคเดี๋ยวสุดท้ายนี่เดี๋ยวให้พี่นัท
ครับ ครับผม
ฝากสำหรับผลงานที่ได้ติดตามพี่นัทก็ได้ครับหรือว่าจงไอจีได้หมดเลยครับพี่นัทลุยเลยครับ
ครับ ได้ครับก็ เดี๋ยวตอนนี้กำลังทำซิงเกิลใหม่อยู่นะครับก็ฝากติดตามแล้วก็ใครอยากพูดคุยติดตามข่าวสารนะครับมี
ครับ
3 ช่องทางหลักๆนะครับ Facebook Fanpage Twitter Instagram ชื่อเดียวกันหมดนะครับ
ครับ ครับ
@นัทศักดาทร NATSAKDATORN นะครับ
ครับ ครับ
ถ้าจำไม่ทันก็ถามแถวนี้นะครับจากกรุงเทพที่มาเนี่ยนะครับ
ที่ยกมือเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ได้นะครับ
ถามได้ถามได้
เล่นเองหมดทุกอันนะครับไปเจอกันได้ครับ
ครับผม
อ๋อ
วันนี้ ต้องขอขอบคุณพี่นัทมากๆเลยนะครับให้เกียรติกับทริปของ
ใช่ครับ
EFM แทบจะทุกทริปเลย
ถูกต้อง
นะครับน่ารักมากนะครับ
เสียงตบมืออีกครั้งกับพี่นัท ศักดาทรครั
ขอบคุณ
บ
ขอบคุณครับ
ให้พี่นัทไปพักก่อนนะ
ครับ